ฝนตกแรงมากเลยนะครับเนี่ย ร้านพี่เอกมีปลาหมอสีให้ดูไหมน้อ อ่าพอมีอยู่นะครับ
งั้นประกาศจ่าเลี้ยงรวมได้เลย ป้าอะไรนะคะ ประกาศ
ว่ามากับฝน
โอ้พี่ <laughs> มาคน
<laughs> วันนี้มากับฝน
มาน้อยพี่วันนี้วันนี้คนเยอะ
อ๋อวันนี้คนเยอะ
วันนี้คนเยอะ
หมายถึงว่าขายไปเยอะแล้ว
ใช่ใช่ครับวันนี้คนเยอะ
อ๋อพี่เอกขายไปเยอะแล้วเหลือปลานิดเดียว วันนี้คนเยอะนะครับพี่เอกบอก อันนี้คือหมดแล้วเหลือแค่นี้เลยเหรอพี่
หมดแล้วครับหมดแล้วครับวันนี้
ว้า
วันนี้ ฝนตกด้วย
เหมือนมีลูกเอฟกัมฟาด้วย หัวยุบไปหน่อยเนาะอากาศ นี่พี่เอกหยิบตัวนี้ให้ดูตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย
โอ้ตัวเมียหัวเบ้อเริ่มเลย
ตัวนั้นไข่
ไข่แล้วเหรอครับ
ครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสายหัวก็เล็กๆแต่ก็สวย
อ๋อไซส์เล็กอยู่
อ่ารุ่นรุ่นนี่ มีสองตัว
มาต่อที่ร้านพี่เปิ้ลนะครับ
วันนี้มีปลาลอก short body ครับ
ปลาลอก short body
เอ่อ
วายเดี๋ยวเปียกเปียกเปียก
ห้องห้องข้างในนะ
ห้องข้างในสุดเลยเหรอพี่
ห้องห้องห้องโอ๋มีประมาณ
อ๋อห้องพี่โอ
สิบตัวได้ไหม
ปลาลอก short body ประมาณสิบตัว
แดงดีครับ
อ๋อวันนี้มีปลามุกกับปลาแดง
ใช่ครับ แล้วก็ตรงเมียไข่แล้ว ไข่เต็มตู้เลยอ่ะ อยู่ตู้ในอะครับ แต่ว่ามันเป็น flower นะ
power อ๋อ
ไข่คาตู้เลยครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูพี่
ครับ แล้วก็มีกำฟา แต่ว่ามันเป็นปลาสาย บางลิดปลาลอง
ปลาลองของบังลิศ
ใช่ แต่ว่าวัน วันวันศุกร์มีปลาเทศสามตัว
ปลาเทพปลาเอเหรอ
เอเลยครับ
กัมฟา
ใช่ไซส์ประมาณสองนิ้วครึ่ง เอ่อเกรด
สามตัวมาวันศุกร์นะ
เกรดเกรดประกวดได้เลยครับ หัวใหญ่มาก
อ๋อ อันนี้ราคายังไงพี่ที่พี่
ตัวนี้แหละครับ
อืม
ร้อยเดียว
จริงอ่ะขายหนีฝนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> ขายหนีฝนครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบ ฝนตกอย่างนี้ก็ยากอ่ะเนาะต้องรีบปล่อยของออก
หนีฝนครับ อันนี้สองร้อยครับ
อันไหนสองร้อยในตู้เหรอ
อันนี้ตัวเมียครับร้อยเดียว
แหม ตัวเมีย น้ำก็หยดเลย
เดินกัดจะเละเลย
โอ้สองร้อยหัวดีนะครับ
ของผมนะ บอกก่อนจะเอาขึ้นรถ
อืมตัวนี้สองร้อยนะครับพี่เปิ้ลขายหนีฝน
อ่า จะลงรีเทิร์น
อ่าเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูร้านพี่เปิ้ลต่อด้วยแต่แวะร้านนี้ก่อน จี บี หนึ่งพัน บาท อุ้ยตัวนี้หัวสวยจังเลยเจ็ดร้อยนะครับไหมไทย หัว สมส่วนเลยนะหมายถึงว่าใหญ่แต่ใหญ่สมส่วนนะครับหุ่นกำลังดีเลย ต่อไปมีอะไรบ้างด้านใน Power ตัวนี้หัวดีเลยนะครับ ตัวนี้ออกไปทางมุกหน่อยไม่ค่อยแดงเป็นปลามุก ด้านล่างหกร้อยบาท ทำไมตัวนี้แดงกว่าเขาแบบแดงมากเลยอะแดงเด่นเลย โอ้ จี บี ตัวนี้ลบราคาออกนะครับ ด้านบนก็หกร้อยสีแดงดีจริงๆเลย ตัวนี้เก้าร้อย หัวใหญ่เลย โอ้ตัวผู้ผมเดาว่าเป็นตัวเมียนะครับการเทียบคู่อย่างนี้ ถ้าเป็นตัวผู้นี่น่าจะหน่ำกันเอ้ย แต่ท่อเพศเป็นตัวผู้นะครับ ไม่มั่นใจนะ <laughs> เขาอยู่ด้วยกันได้ก็แปลกๆอยู่ ด้านล่างไม่มีแล้วก็จะมีตัวนี้ หนึ่งพัน จี บี จี บี ราคาจะยังดีกว่าปลา Power ทั่วไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทในราคาตามหน้าตู้ หกร้อย ว้าวตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ลูกไล่ผมว่าคงเป็นตัวเมียแหละพี่ก็ใส่ลูกไล่ตัวเมียไว้เนาะ เพราะจะเป็นตัวผู้คงกัดกันหมดแล้ว นี่นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท กัมฟาแปดร้อยบาท ยังไงกัมฟาก็ยังมีราคาอยู่นะครับ สีดีด้วย ทรงเหมือนเป็น เอฟ หนึ่ง เลยนะครับ ไม่น่าใช่ เอฟ สอง ด้านล่างอยู่ที่ห้าร้อยบาท เป็นปลาไซส์ใหญ่แล้วนะครับ ประมาณหกนิ้ว ห้าหกนิ้ว โอ้ ตัวบนแดงแป๊ดเลย หกร้อยบาท อ๋อ ปลาลองนะครับ ด้านนี้จะเป็น จี บี กับปลามุก เดี๋ยวเข้ามาร้านพี่โอต่อนะครับ ฝนตกแรงมาก มาโดนเลยฝนตก อยู่บ้านผมก็ฝนตกมานี่ก็ฝนตก <laughs> ปลา drop หมด โอ้ นี่ไงที่พี่เปิ้ลบอก
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ
วันนี้ปลาลอกเพิ่งเอาเข้าครับ
อ่าปลาลอกเต็มร้านเลย
มีที่เหียเต็มเลย
โอ้นี่อีกเต็มเลย
ครับ ครับโทษทีครับ
ครับผม เป็นปลาลอกอะไรพี่กัมฟาหรือฟาเวอร์
อันนี้อันนี้เป็นกำปาไอเป็นกำปาครับ
กัมฟา
ครับ ไม้เหลืองครับทุกคน
two-tone ท้ายเหลืองกัมฟา
ครับ
ตัวนี้ short body
ครับไซส์ใหญ่จะเป็นทรง short body ครับตัวนี้ตัวนี้เป็นกำฟา
อืม
ตัวนี้เป็น จี บี ตัวนี้ตัวเมีย
กัมฟาทั้งนั้นเลย
ในกระป๋องเป็น ในกระป๋องเป็นไอ้นี่ครับเพราะว่าความเป็น short body ครับ คัดมาได้แค่สิบสี่ตัวเอ้สิบสองตั้ว
โอ ตัวเล็กๆ น่ารักหัวขึ้นแล้ว
ครับ
short body
เพิ่งมาครับเพิ่งคัดมา
เพิ่งมา
คัดได้เท่านี้ครับหมดแล้ว
อากาศสวิงมากเลยเนาะพี่เนาะ
โอ้ครับเนี่ยอยู่ดีฝนตกเลยครับ
ฝนตกอีกแล้ว
เอาเรื่องเลยครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็น
นี่ไปคัดไปคัดมาที่เหลือ
power นะครับจีบี
หัวระดับเพียบเลย
นะฮะ
คัดมาได้เท่านี้จริงครับ
แดงท้ายเหลือง เป็น จี บี Flower อยู่สองตัวนะครับ แค่สองตัวนี้นะ ที่เหลือจะเป็นกำฟาหมดเลย ตาขาว ตาส้ม ตาเหลือง
ได้ได้ได้
นะ ตาขาว อันนี้ตาส้ม
ไม่ จี บี อ่ะคำว่า จี บี คือว่าเลมอนปัจจุบันเนี้ยอะไรก็ตามเอาว่าถ้าเป็นทูโทนเนี่ย
เดี๋ยวไปดูร้านข้างในพี่เปิ้ลอีกนะครับ
แต่แต่แต่สำหรับที่ไม่รู้นะแต่ว่า
ว่ามีปลาไหม ไปดูข้างในต่อ
ที่จะแยก จี บี ก็คืออย่าง จี บี กับปลา จี บี
ข้างในร้านข้างในของพี่เปิ้ลโอ้ปลาก็เต็มร้านอยู่นะ เหมือนจะเป็นกำฟานะครับ อ่าก็จะมีตัวนี้หน้าหวานๆหน่อย โอ้หิมะลง <laughs> อากาศอย่างนี้นะครับก็ต้องดูแลปลากันหน่อย ตัวนี้เป็นสายมุกกำฟา โอ้ตัวนี้ก็หน้าหวาน ตาขาว ช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นกำฟาที่เป็นตัวเด่นๆนะครับ เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมิกันด้วยเนาะ มีตัวนี้ซ่อนไว้มุมสุด ชี้เป้าครับใครหาปลาลอกกำฟา <laughs> อยู่มุมสุดของร้านพี่เปิ้ลเลยนะครับเนี่ย อ๋อ กำฟ้าเลิฟดังนั้นไม่มีหางถึงว่าซ่อนไว้ นี่นะครับ <laughs> พิการไม่มีหางนะครับ กลายเป็นเหมือนนกแก้วเลิฟเลย ดันออกสวยซะด้วย แล้วก็ถ้าสวยสุดในร้านนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเน้นไปทางเครื่องสวยๆหน้าหวานๆหน่อย ดูทรงแล้วเป็น เอฟ สอง นะครับ ตอนนี้กำฟ้าก็ ควบคุมเขาเรียกอะไรนะความสวยให้คงที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าอากาศยังสวิงอยู่ แต่ flower เริ่มมีสวยๆเยอะมากเลยครับ หมดแล้ว คลิปนี้น่าจะจบแล้วปลาหมอสี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ